สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ มี FC ถามเขามาหลายนะครับผม อาม่าได้มาหรือยังนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับผม แม่หมูเพิ่นมาแล้วนะครับ ว่าอาม่าส่งมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชม และบ่าวเฒ่าจะพา FC นะครับมารับชมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้ว บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง เอางวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจนะครับ อยากจะให้ FC บ่าวเฒ่าถูกนะครับ บ่หลายตัวบ่ต้องเอาหลาย แล้วก็ไปฟังนำกันนะครับผม อาม่าจากเยาวราชนะครับ หวยซองบนมาหรือยังนะครับ น้อยคู่น้อยชุดนะพี่น้องเนาะ จังไปฟังนำกัน งวดนี้ก็มี FC ถามกันเข้ามาอยู่นะครับ บ่าวเฒ่าก็จะลงให้พร้อมกันเลยพี่น้องนะครับ ทั้งผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่าเลยบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเด้อบ่าวเฒ่าเด้อเพิ่นว่านะครับ เอาปิดประตูก่อนนะครับ บรรยากาศนะครับ ไปเบิ่งบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นำครับ เมนูเย็นวันนี้เมนูอะไร <laughs> มื้อนี้มื้อบุญนี่พี่น้อง บุญวันที่ 12 นะครับ <laughs> มื้อนี้กินลาบกินข้าวปุ้นนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็บ่ได้อยู่บ้านนะครับ ออกเดินทางสู่มื้อคือเก่านะครับท่านผู้ชม ก็ได้แต่แวะไปทำบุญนำเพิ่นนะครับผม ทำบุญออกบุญซอยเพิ่นนะครับ ไปฟังนำกันนะครับ ได้ยินแต่เสียงแม่หมูว่าได้มาแล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะลงนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ส่งมาให้นำนะครับ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ พาไปชมรายการอาหารเมนูเย็นของเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ <laughs> น่าจะเป็นลาบกับข้าวปุ้นแหละพี่น้องมื้อนี้บุญนะครับเนาะ ครับ บ้านเฮาเงียบด้วยครับ พรุ่งนี้นะครับ มีหนังกลางแปลงนะครับผม มหรสพนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าหยังล่ะพี่น้อง งานบุญนะครับ บางบ้านจะมีหมอลำนะครับ อยู่บ้านก็จะมีเป็นหนังกลางแปลงพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งหนังนำกันเด้อนะครับ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ ไปไป ตู้หูไป เข้าไป เข้าไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน เอาไปเบิ่งเมนู เจ๊ทำเมนูแล้ววันนี้
ทำแล้วค่ะ
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็นนะครับผม
สวัสดีค่ะ มา มากินกระบุญนำเจ๊ บ่มี
ปาด
เฮ็ด
เอาเบิ่ง
เพื่อพวก
ปานแม่ค้าที่พี่น้อง
เฮ็ดจังซี่ตลอด
เบิ่งเจ๊เนาะ
บรรดาหมู่เพิ่นมาก็ห้อยเพิ่นเมีย
ปาด ท่านผู้ชมเบิ่ง
มา มา
น้ำข้าวปุ้นไหม เหลือแต่บ่ปูบ่มากิน
แม่น
นะครับ
เฮ็ดไว้ตลอด บ่เคยขาด
FC บ่าวเฒ่าบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นก็อยากมาอยู่นะครับ เจเพิ่นว่าก็บอกเพิ่นมาก็ได้เด้อว่าซั่น แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เกรงใจเจเพิ่นท่านผู้ชม เพราะว่าบ่ได้อยู่ต้อนรับแขก เพราะว่าออกงาน เอาแม่หมู
ค่ะ
เป็นจังใด เดี๋ยวเอากล้องแม่หมูใส่ให้นำก่อน เอาท่านผู้ชมพู้นนะ
น้ำแข็งก็มา
จะถามเจลอตเตอรี่นำจากนครพนม ได้มาหรือยัง จะถามเจเพิ่นนำว่าจากนครพนม มาหรือยัง
ก่อนหวยออก 3 วัน
3 วันนะพี่น้อง มื้อนี้ 11 ขึ้น 11 นะครับ มื้อ 12 นะครับ ประมาณ
13
13 เนาะ
13
รอว่า
13 ตอน อาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนัดบ่ได้ เพราะว่าแล้วแต่ก็มันสะดวก
ครับ เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับผม 95 ตรงๆ งวดที่แล้ว 97 มา 79
แม่น
เพิ่นย้ำให้หลักเก่าเลย
แม่นค่ะ
แล้วก็เอาจากอาม่า
ค่ะ
แม่หมูเป็นจังไดอาม่าเพิ่นว่าจังได
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีแม่หมู แล้วก็เอฟซีบ่าวเฒ่าคือเก่า พ้อกันยามมื้อแลงคือเก่านะคะ
บ่ต้องบอกเป็นทางการก็ได้ดอกแม่หมูนะครับ
เอา ก็เว้าเป็นทางการแล้วเนาะ
ครับ
เห็นถามกันเข้ามาหลายเนาะค่ะว่า แนวทางหลักสิบหลักหน่วยอาม่าได้มาหรือยังนะคะ
ส่งมาให้ไป
เพิ่นส่งมาให้แล้ว
นะครับผม
ส่งมาตอนไหนล่ะแม่หมู
เพิ่นส่งมามื้อนี้ค่ะ
โอ้
เพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาแล้วเนาะ เอา
ค่ะ
เพิ่นว่าจังไหน
งวดนี้นี่ได้หน่อยชุดกว่าเก่า
ตัดมาให้หน่อยตัวเก่า
แม่น เพิ่นว่ามันชนกันหลายสูตร แล้วก็จับคู่ไม่พร้อมงวดนี้ ค่ะ
จะเข้าบ่เท่านั้นละ
แม่นค่ะ
ให้หน่อยตัวที่สำคัญต้องเข้าพร้อมเด้
แม่น
ถ้าลุ้นเบิ่งว่าจะเข้าบ่เข้าสิเป็นจังใด ก็ถ้าลุ้นเบิ่ง
นะครับ กะ
หรือว่าบ่มักก็เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชม ได้มาแล้วแต่ว่าจากนครพนม
ได้
ยังทันได้มานะ
แม่น เจ๊ ก่อนหวยออก 3 วัน
ประมาณวันที่ 13
13 อาจจะเช้าหรือแลง เจ๊ก็บ่มั่นใจแต่ภายในวันที่
พี่น้อง
13 ค่ะ
ภายในวันที่ 13
แม่น
อ่ะ พี่น้องซูม ข้าวปุ้นไหม
อ่ะ เปิดข้าวปุ้นนู่นแม่หมู
ไอ้นั่นด้วยตักน้ำไอ้เพิ่นโซ่เนาะ
เอาขึ้น เอาเท้าไก่ให้ดูหน่อย
พี่น้องพุ่นนะพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
บ่าวเฒ่า
แม่หมูซิมมึงแล้ว
บ่าวเฒ่าก็กินไปแล้วพี่น้อง มาแต่เฮ็ดงาน มาวังค่ำๆน่ะ
เจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นเฮ็ดหลาย
ซัดไป
เฮ็ดเพื่อแล้วก็ห่อได้เฮ็ดหลายเด้
โอ้นะ
เหลืออัน
ไอ้ใส่บาตรเพิ่นก็ยัง
แบ่ง
แบ่งคนละบ่อไปแล้ว
แบ่งไปแล้ว เอาเปิดข้าวปุ้นให้เพิ่นแบ่งข้าวปุ้นบ้านเฮา แซ่บแซ่บดิ
ครับพี่น้อง
จักโล แซ่บอีหลี จักโล เจ๊ลอตเตอรี่ซื้อมาจักโลเนี่ย
อันนี้ 8 โลจ้ะ
ปาด
อันนี้กิน 8 9 โล อันนี้ลาบสุกได้อพี่น้อง
อันนี้ลาบกินตอนแลง
บ่าวเฒ่าเรียกว่าเจ๊เอาเป็นลาบสุกดีกว่า
ลาบสุก บ่าวเฒ่าแล้วบ่ค่อยกินดิบ
ดิบไปกินอยู่พี่น้อง แต่ว่าเนื้อซื้อมาแต่เช้าพุ่นนะ
แม่น ก็เลยเฮ็ดสุกเลยแซ่บกว่า
ครับผม เอา
เอาค่ะ
ตั้งขากล้องกันบาดเนี่ยนะครับ
เอาแม่เนาะ
เอาเพิ่นให้ตัวใดมานะครับ
หลักสิบบน
เต็มหน้าจอพี่น้องแม่หมูเอานะครับ
เอาบ่าวเฒ่าจด
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจดให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม
หลัก 10 บนนะคะ เพิ่นให้มา 019 นะคะ
ครับ เดี๋ยวได้ครับผม
หลัก 10 บน
อาม่าเยาวราช ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยว่างเนาะ
ค่ะ เพิ่นบ่ค่อยว่าง เพิ่นว่าให้เอาตัวเลขมาให้เอฟซีเอา
งวดวันที่
ค่ะ
16/3/67 นะครับ
ค่ะ
หลัก 10 บน อันนี้เป็นบนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียว
10 บน
ค่ะ
มีตัวใดเนี่ย
019
019
ค่ะ หลักหน่วย
หน่วย
578
หลักหน่วย 578
เพิ่นว่าหลักหน่วยนี่ชนกันที่สามสูตร ค่ะ หลัก 10 บนชนกันสี่สูตร ได้ตัวเดียวกัน เพิ่นก็เลยว่า
เอาครับ หลักหน่วยชนกันสามสูตร
ค่ะ หลัก 10 ชนกันสี่สูตร ค่ะ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นจับคู่มาให้เลยเก้าคู่ตรงๆ
เอางวดนี้จับคู่ให้ชุดบน
แม่นค่ะ ชุดบน เพิ่นว่ามันหน่อยคู่ จะเข้าบ่ จะเป็นจังได
แยกล่างบ่แม่หมู
ค่ะ
มีตัวใด 05 07 08
แม่น 05 07 08
05 07 08
ค่ะ แล้วก็ 15 17 18
15 17 18
จ้ะ แล้วก็ 95 97 98
95 97
ค่ะ
98 เอา
แม่นค่ะ
งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
จับคู่ให้เก้าคู่ เก้าคู่ตรงๆ
นะครับผม
เบิ่งงวดนี้จะเป็นจังใด เพิ่นว่ามันชนกันหลายสูตรค่ะ
เอาให้เข้าเด้อ
แยกมา
ก็ขอบคุณอาม่า ให้เข้าเด้ออาม่าเด้องวดนี้ <laughs> หลัก 10 หลักหน่วยธรรมดาเพิ่นจะให้แต่หลัก 10 หลักหน่วยมาเนาะ
ค่ะ ว่างวดนี้เพิ่นว่ามันชนกันหลายสูตร เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจับคู่ให้นำ
จับคู่ให้นำ
ค่ะ
ดีตัวเพิ่น
นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มีตัวเน้นมาให้บ่ เก้าคู่
บ่มีตัวเน้น เพิ่นว่าเท่าๆกันเพิ่นว่า
เท่าๆกัน
เอาท่านผู้ชม บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
บนอย่างเดียวเน้นตรงๆ
นะครับ
ค่ะ
โอ้ เน้น
บนอย่างเดียวนะครับ ตรงๆ เพราะว่าเพิ่นจับหลักให้แล้ว
แม่นค่ะ
โอ้
จับหลักให้
เอาเจ แต่ว่าก็มาตรง
ตรงของเจอยู่เด้
ตรงไอ้จากนครพนมอยู่เด้
แม่น
95
แม่น
เออ
แม่นจ้ะ
นครพนมมี 91 93 95 96
91 93 95 ตัวรอง 96
เนาะ บ่มี 97 เด้ นครพนมงวดนี้มัน
บ่ 91 93 95 ตัวรอง 96 ของเจนะ
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่งของผู้ใหญ่ใจดีพร้อมนะครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่าเกริ่นให้แล้วนะครับ เพิ่นส่งมาให้ แต่ว่าหวยซองอาม่ามายัง หวยซองอาม่า
หวยซองยังไม่มาค่ะ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อนะครับ เอาพี่น้อง ขาตั้งกล้องอาจจะแน่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ
บัง
ข้าวปุ้นบังเงา เอานะครับ อาม่าจากเยาวราชนะครับ หลักสิบบน 019 หลักหน่วยบน 578 นะครับ งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้นำ จะได้เก้าคู่ตรงๆ บนอย่างเดียว 05 07 08 15 17 18 95 97 98 จะแม่นบ่ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ายังท่านได้มั่นใจ ผู้ใหญ่ใจดีนี่ครับผม บนเม็ดเดียวตรงกันที่ 98 89 นะครับ ล่าง 59 ก็ตรงชุดของอาม่าพร้อม อาม่าให้ 95 แต่ว่าเป็นบน แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีให้ล่างเม็ดเดียว 59 นะครับ บนเม็ดเดียว 89 นะครับ ถ้าผู้ใดมักตัวเดียวนี่ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพิ่นว่าที่ได้มานี่นะครับ ลองเบิ่ง จะเข้าบ่นะครับผม เพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่าเอาไปให้เอฟซี ถูกคือถูก ผิดคือผิด เม็ดเดียวนะครับ ถ้าใครชอบหลักสิบหลักหน่วยของอาม่าก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เนาะ เด็ดเนาะ เพิ่น
หวยซองท่านได้มาของอาม่า
ยังบ่มาค่ะ รอก่อน
ซองบนนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
<laughs> เอาลองเบิ่งงวดนี้พี่น้อง จะแม่นของอาม่าเพิ่นบ่นะครับท่านผู้ชม เอฟซีกะลงให้เอฟซีเพิ่นได้เบิ่งคือเก่า ถ้าบ่มักกะเอาไว้เบิ่งนะครับผม เปรียบเทียบนะครับ ถูกใจบ่
แม่น
นะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาเมนูเฮาจะเย็นเลยที่เจ นี่ครับ มา มาเด้อ กินขนมจีน กินข้าวปุ้นนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่ได้อยู่บ้านนะครับ เอฟซีก็บ่ได้มานะ เพิ่นก็บ่ได้มา แต่ถึงเจเพิ่นว่ามาโลดว่าซั่น เดี๋ยวเจ
บอกอยู่ มื้อคืนคอมเมนต์กันอยู่ว่ามีแขกมาบ่เจ จะเฮ็ด
เจเพิ่นถามอยู่ว่ามีแขกมาบ่บ่าวเฒ่า
ค่ะ
ถ้ามาก็มาโลดว่าซั่น เจอยู่ๆ เพิ่นว่า แต่บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าก็เกรงใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็มาเบิ่งหนัง
เออ เพราะว่าบ่ได้อยู่ มื้อวันที่ 12 นี่มีหนังกลางแปลงเด้อพี่น้อง
หนังดัง
หนังดัง
เออ สัปเหร่อ
เออ เอานะครับผม ย้อนยุคเข้าหนังกลางแปลงนะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่หมู
เอานะครับ แคปหน้าจออีกรอบพี่น้องครับ อาม่าเยาวราชนะครับผม เป็นชุดบน อันนี้เป็นสูตรของอาม่าเด้อพี่น้องเด้อ หวยซองเยาวราชยังไม่มานะครับผม บนอย่างเดียว 10 บน 019 หน่วยบน 578 นะครับ ประกบคู่จะได้เก้าคู่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีบนเม็ดเดียว 89 ล่าง 59 เนี่ยครับ ผู้ใดมักน้อยคู่น้อยชุดนะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณ
ค่ะ
แม่หมูนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่ ก็ขอบคุณอาม่า
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านผู้ชมครับ
เฮงๆ รวยๆ สุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ